Ooh, give me some ice cream. A scoop of sweet, sweet, delicious ice cream. One
การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน 1 โรงเรียนบ้านหนองปรือปฏิบัติตามแนวทางการตรวจสอบด้านการเงินการคลังการพัสดุและการบัญชีของสถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวันโดยมีคู่มือการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันประจำปีการศึกษา 2567 2. ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการรายการอาหารจากผู้บริโภคคือนักเรียน เพื่อสำรวจความพึงพอใจ ในการจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียน 3. ปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติในการตรวจสอบบัญชีการเงิน ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โดยจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณปีงบประมาณ 2568 มีการจัดทำบัญชีตรวจบัญชี โดยคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน 4. มีการปิดประกาศรายการอาหารและจำนวนหรือปริมาตรวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ประกอบอาหารในแต่ละวันให้ผู้ปกครอง และเด็กนักเรียนทราบล่วงหน้าเป็นรายสัปดาห์ตามความเหมาะสมป้ายปิดประกาศรายการอาหาร การประชาสัมพันธ์และการใช้งานระบบ 5. โรงเรียนบ้านหนองปรือมีการประชาสัมพันธ์รายการอาหารและจำนวนวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการประกอบอาหารในแต่ละวันล่วงหน้าผ่านทางช่องทางออนไลน์เช่น และเพจ Facebook โรงเรียนบ้านหนองปรือ การลงทะเบียนระบบ 6. โรงเรียนบ้านหนองปรือลงทะเบียน และนำระบบแนะนำสำหรับอาหารสำหรับโรงเรียนแบบอัตโนมัติไทยสคูลลันช์มาใช้ในสถานศึกษา การตรวจสอบวัตถุดิบ 7. มีการตรวจสอบจำนวนหรือปริมาณวัตถุดิบสำคัญเป็นประจำทุกวัน การจัดหาและการมีส่วนร่วมของชุมชน 8. โรงเรียนมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนชุมชน โดยการแต่งตั้งประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองปรือ ร่วมเป็นผู้ตรวจรับงานโครงการอาหารกลางวันประจำเดือน การจ้างเหมาประกอบอาหาร 9. โรงเรียนใช้วิธีกรณีที่ 3 การจ้างเหมาประกอบอาหาร ปรุงสำเร็จโดยการจ้างบุคคลเพื่อประกอบอาหาร การแต่งตั้งคณะกรรมการ 10 มีการแต่งตั้งกรรมการตรวจรับพัสดุการจัดซื้อจัดจ้าง และผู้ควบคุมงานโดยมีบุคลากรในโรงเรียน 11. คณะกรรมการตรวจรับพัสดุและควบคุมงานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ระมัดระวัง และรอบคอบในการตรวจรับพัสดุ มาตรการควบคุมการจัดอาหาร 12 มีมาตรการควบคุมการจัดอาหารที่มีผลเสียต่อสุขภาพเช่นรสหวานจัดเค็มจัด และมันจัดมีการเฝ้าระวังกำกับติดตามการตรวจคุณภาพอาหารสารปนเปื้อนในอาหารและการจัดสุขาภิบาลอาหารปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปรึงครือขอบพระคุณคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินโครงการอาหารกลางวันตามมาตรการป้องกันการทุจริตงบประมาณค่าอาหารกลางวันนักเรียน ขององค์การบริหารส่วนตำ